สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการนำเสนอในส่วนของชิ้นงานโครงงาน ริสแบนด์ผู้ป่วย ชิ้นงานของเราเป็นประเภทสิ่งประดิษฐ์ ซึ่งได้มีการออกแบบเอาไว้ดังนี้ครับ ริสแบนด์ที่เราได้ออกแบบไว้วัสดุเป็นยางหรือไม่ก็พลาสติกบางๆ มีลักษณะคล้ายนาฬิกาข้อมือหน้าปัดกลม เพื่อที่จะสามารถแปะ QR code และใส่ NFC tag เข้าไปในตัว wristband ได้ ซึ่งทั้ง NFC tag และ QR code นี้จะสามารถใช้เข้าไปดูประวัติทางการแพทย์ของผู้ป่วยที่สวม wristband ได้ เช่น ชื่อสกุล อายุ น้ำหนัก หรือส่วนสูง อาการ อุณหภูมิร่างกาย ความดันโลหิต ประวัติการสั่งยา วันที่หาหมอในแต่ละครั้ง เป็นต้น เหตุผลที่เราเลือกใช้ NFC tag และ QR code เพราะว่าเราเห็นว่าในปัจจุบันนี้สมาร์ทโฟนทุกเครื่องเนี่ยเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ สามารถสแกน QR code ได้ และส่วนใหญ่จะมี NFC ติดมากับเครื่องด้วย ทำให้สมาร์ทโฟนสามารถรับส่งข้อมูลกับ NFC tag ได้นั่นเอง โดยในการตั้งค่า NFC tag ให้สามารถรับส่งข้อมูลกับสมาร์ทโฟนแล้วเปิดดูประวัติทางการแพทย์ของผู้ป่วยได้ เราจะใช้สมาร์ทโฟนที่มี NFC และโหลดแอปพลิเคชัน NFC Tools หรือแอปอื่น ๆ ในลักษณะเดียวกัน เพื่อตั้งค่า NFC tag ตามที่เราต้องการ และในส่วนของการตั้งค่า QR code เราจะใช้ QR Code Generator ในอินเทอร์เน็ตเพื่อสร้าง QR Code ให้สามารถดูประวัติทางการแพทย์ของผู้ป่วยได้ ข้อดีของ wristband ผู้ป่วยอันนี้ก็คือ มันสามารถบันทึกข้อมูลได้เยอะ ทำให้หมอและพยาบาลสามารถดูประวัติหรือข้อมูลของผู้ป่วยได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น ซึ่งต่างจากสายรัดข้อมือธรรมดาที่ใช้ในโรงพยาบาล เพราะบันทึกข้อมูลโดยการเขียนมันจึงสามารถระบุข้อมูลได้เพียงเล็กน้อยครับ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นเพียงการออกแบบ และเราสามารถประดิษฐ์ขึ้นมาได้จริง หากสามารถหาอุปกรณ์ที่ต้องการได้ครบครับ
ในการทดสอบการใช้งานของ wristband ผู้ป่วย เราจะทำการสร้างเว็บไซต์ที่จำลองระบบการจัดการภายในโรงพยาบาล ในที่นี้เราจะสนใจเฉพาะบางส่วนในเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลและประวัติทางการแพทย์ของผู้ที่สวมใส่ wristband สมมุติว่ามีผู้ป่วยคนหนึ่งชื่อโตน เขามาโรงพยาบาลและได้รับคิวเพื่อรอหมอ ซึ่งหมอที่เขาได้เจอคือหมอก้องภพ หมอจึงได้ถามข้อมูลส่วนตัวของผู้ป่วยเพื่อนำมากรอกในระบบของหมอ ซึ่งนี่คือบัญชีของหมอก้องภพ ซึ่งข้อมูลส่วนตัวที่หมอก้องภพถามก็จะประกอบไปด้วย 1 คือ ชื่อนะครับ สมมติผู้ป่วยชื่อโทน เบอร์ติดต่อสมมติเป็น 1112 อีเมลสมมติเป็น สมมติเป็นโทน@gmail.com เพศก็เพศชาย ที่อยู่สมมติเป็นหาดใหญ่ อายุเป็น 17 และประวัติทางการแพทย์หรือว่าอาการก็คือตัวร้อนมาก จากนั้นก็กดเพิ่มเข้าไปในระบบ และหมอก้องภพก็ได้ตรวจความดันโลหิต ซึ่งตรวจวัดได้เป็น 110/70 ตรวจค่าน้ำตาลในเลือดออกมาเป็น 100 น้ำหนักชั่งได้ 90 กิโลกรัม อุณหภูมิร่างกายวัดได้ 39 องศาเซลเซียส ส่วนใบสั่งยายังไม่ได้สั่ง โอเค ก็จะได้เป็นประวัติทางการแพทย์ของผู้ป่วยโตน แล้วหมอก้องภพก็ได้เจาะเลือดโตนไปตรวจ และได้วินิจฉัยอาการว่าโตนเป็นไข้หวัดใหญ่ เลยต้องนอนโรงพยาบาล และได้รับริสแบนด์ผู้ป่วยมาใส่ข้อมือ ซึ่งตอนที่หมออยากจะดูประวัติหรืออาการล่าสุดของผู้ป่วยที่ได้บันทึกเอาไว้ ก็สามารถใช้สมาร์ทโฟนเพื่อมาสแกน QR Code หรือแนบกับ wristband โดยใช้ NFC เพื่อเปิดหน้าเว็บบันทึกข้อมูลผู้ป่วยได้เลย
ก็สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ